สวัสดีเจ้า วันนี้ก็อาหารคุณสามีเนาะ <laughs> แฮมเบอร์เกอร์เจ้า ก่อนอื่นก็เอาเบคอนไปทอดก่อน สมศรีก็ตั้งกระทะเอาเบคอนไปทอดก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็มาทำเนื้อเจ้า เนื้อนี่ก็เป๋นเนื้อบดเนาะ เนื้อบดนี่แหละ สมศรีก็จะมาทำ ปั้นเป๋นก้อนแล้วก็มาตบตบตบหื้อมันเป๋นแผ่นเนาะ แผ่นก็แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ จะเอากลมหรือบ่กลม จะเอาหนาหรือจะเอาบาง ต๋ามสบายเลยเจ้า แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ก็สูตรสมศรีเหมือนเดิม ก็ใส่พริกไทยกับเกลือ แล้วก็กลับด้านใส่เหมือนเดิมเจ้า พริกไทยกับเกลือ สูตรฝรั่งเนาะ ก็เป๋นจาอี้แหละ ตี้แมคโดนัลด์หรือว่าแมคโดนัลด์เขาก็เยียะจาเอี้ย ถ้าใผชอบพริกก็ใส่พริกป่นลงไป แล้วแต่ใส่ชูรส รสดี แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ ฝรั่งมันชอบอะ ฝรั่งชอบแต่เกลือกับพริกไทยเนาะ เสร็จแล้วก็เอาไปทอดในกระทะเจ้า เบคอนก็ใก้จะสุกแล้ว สมศรีก็เอาแฮมเบอร์เกอร์ลงไปทอดเลยเจ้า ทอดเสร็จแล้วก็กลับด้านเนาะ กลับด้านก็กดๆ ใผชอบสุกหรือบ่สุกกะ บ่สุกก็ได้ สุกก็ได้แล้วแต่เนาะ อันนี้คุณสามีชอบสุกๆ สมศรีก็ทอดกลับด้านเลยเจ้า แล้วแต่ความสะดวกของคนเนาะ ใผชอบแบบไหนก็จัดเลยค่ะ อันนี้ก็รอแฮมเบอร์เกอร์สุกสักหน่อย ระหว่างนี้ก็เอาขนมปังไปเข้าเครื่องหื้ออุ่นนะ หรือว่าเอาไปปิ้ง เอาไปย่างก็ได้ คุณสามีก็จะเยียะจาอั้นเนาะ สมศรีก็บ่ได้ถ่าย เพราะสมศรีเอาไปเข้าเครื่องปิ้ง ขนมปังปิ้งนะ ฝรั่งเปิ้นเยียะขนมปังหื้ออุ่นๆ หน่อย อันนี้เสร็จแล้วสมศรีก็เอาชีสวางเจ้า กลับด้านแล้วเนาะ เอาชีสแฟะ ชีสเป๋นแผ่นเนาะ สำหรับแฮมเบอร์เกอร์เอาไปวางเลยเจ้า ระหว่างนี้ก็เบาไฟเนาะ เพราะว่าเนื้อมันจะสุกแล้ว เบคอนก็สุกแล้วเนาะ สมศรีก็เจ็ดไป น้ำมันกระเด็น <laughs> มันตึงม่วน ถ้าคนยากคนรำคาญก็สุมาตวยเต๊อะเน่อ <laughs> มันหันน้ำมันกระเด็นแล้วมันอดบ่ได้ อันนี้ก็รอขนมปังเจ้า ขนมปังอุ่นอยู่เนาะ ก็บ่ได้ถ่ายหื้อผ่อ อันนี้กะ วันนี้มีสลัดเนาะ เพราะว่าบอกหื้อคุณสามีไปซื้อก็บ่ไป อะ สมศรีก็บ่ไป ฝนมันตก ก็เลยบ่ได้มีสลัดเจ้า ใส่แต่แตงดองกับมะเขือเทศ แล้วก็หอมหัวใหญ่ ก็หั่นไว้หื้อแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็รอค่ะ รอขนมปังอุ่น อุ่นขนมปังอยู่ ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์แหละต้องอุ่นนะคะ ถ้าบ่อุ่นแล้วมันจะบ่ลำเนาะ สมศรีก็บ่ได้ถ่ายผ่อตอนอุ่นเนาะ ถ้าใผมีเครื่องอุ่นก็อุ่นกับกระทะก็ได้เจ้า เอาไปวางกับกระทะเลย แล้วมันก็จะอุ่นเอง หันว่ามันจะมีรอยเหมือนกับรอยปิ้ง อันเนี้ย ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ คุณสามีก็จะใส่มายองเนสลงไปเจ้า ทาขนมปัง ทั้งสองข้างเลยเนอะ เสร็จแล้วก็ใส่แตงดอง แตงดองนี่สมศรีก็บอกสูตรไปแล้วเนาะ ไปหาดูคลิปเอาเนอะ คนตี้มาใหม่อะ <laughs> เสร็จแล้วก็ใส่แฮมเบอร์เกอร์ลงไปเจ้า วันนี้มีผักสลัดอย่างบอกนั่นแหละ เพราะว่าบอกหื้อคุณสามีไปซื้อก็บ่ไป <laughs> แกก็เลยกิ๋นจะอี้แหละ เสร็จแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่เจ้า แล้วก็ใส่เบคอนลงไป เบคอนตี้ทอดอะเนาะ ถ้ามีผักสลัดก็จะดีแหมน้อย แต่มันบ่มีเนาะ เพราะต่างคนต่างขี้คร้าน ก็เลยกิ๋นจะอี้แหละ คุณสามีก็บ่เรื่องมากเลยเจ้า แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเจ้า แล้วก็ซอสมะเขือเทศโรยหน้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า แฮมเบอร์เกอร์ น่ากิ๋นก่อ เสร็จแล้วของคุณสามีเขา ถามสมศรีกิ๋นว่ามันกิ๋นเจ้า <laughs> กิ๋นยำหน่อไปแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์กดแชร์